พี่โสพลเกิดขึ้นช่วงนี้นะครับ ว่ากระแสตอนนี้มันมาถึงผมแล้วก็มันก็จะพยายามโยงไปถึง ลุงกับป้าพยายามให้ลุงป้าออกมาตบซึ่งหลายๆช่องโซเชียลตอนนี้ นะครับหยิบเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเนื่องจากมี สาวหน้าม้านะครับสาวหน้าม้าสตอคนหนึ่งนะครับแล้วก็ ผู้หญิงผมจุกๆคนหนึ่งนะครับพยายามปั่นเรื่องนี้เพื่อให้ตรงข้ามเอาเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องทันกลเกมกลไกของคนเหล่านี้วันนี้ผมก็เลยขึ้นมาไลฟ์สดประกาศ ตรงนี้นะครับให้ทุกท่านเข้าใจว่าต่อไปนี้ครับกับผมจะไม่ตอบโต้ เพื่อที่จะให้มันเป็นประเด็นโยงไปถึงลุงถึงป้าเด็ดขาด เราต้องช่วยกัน save ลุง save ป้าครับ ใครเห็นด้วยกดหัวใจมารัวๆครับ ใครเห็นด้วยกดหัวใจมารัวๆครับแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลตอนนี้ผมอยากให้ เอฟ ซี เป็นคนตัดสินใจกันเอาเองครับ ผมขออยู่แบบหล่อๆ นะครับอุ้ย ยายสมรบอกว่าเห็นตอนไปงานองค์ปู่ทั้งสองคนนึกว่าสวยเห็น <laughs> ใครเห็นด้วยกดหัวใจมารัวๆครับเพื่อไม่อยากให้เรื่องนี้ไปโยงไปถึงป้ากับลุง เราต้อง save ป้าคือ save ลุงเพราะช่วงนี้มันช่วงที่ใกล้อุทธรณ์แล้ว นะครับพวกนี้ก็พยายามที่จะปั่นนะครับปั่นทุกอย่างเพื่อให้ตรงข้ามเนี่ยมาโจมตีกับผมนะครับแล้วก็มีการชกใต้เข็มขัด วันนี้นะผมตัดสินใจแล้วประกาศว่าจะไม่ตอบโต้ นะครับ ช่องต่างๆที่พยายามที่จะโยงไปหาลุงแต่ ผมจะขอใช้สิทธิ์ทางด้านกฎหมายตอบโต้คนกลุ่มนี้ครับ ใครเห็นด้วยไหมครับ ใครเห็นด้วยไหมครับ ผมจะไม่ตอบโต้คนกลุ่มนี้ครับแต่ผมจะใช้กฎหมายตอบโต้คนกลุ่มนี้ครับ ใครเห็นด้วยกดเลขแปดมาครับ ตอนนี้พิธีอยู่ในเกาะแก้วรักษาจิตใจขอบคุณนางมารมากๆครับขอบคุณนางมารที่ให้กำลังใจครับ ขอบคุณนางมารที่ให้กำลังใจมากๆครับขอบคุณมากๆครับ นะครับเพื่อแบบนี้ผมต้องปกป้องสิทธิ์ของผมนะครับเพื่อที่มันจะไม่เป็นประเด็น อื่นๆนะครับของผมนะครับผมจะไม่ออกมานั่งตอบโต้คำถามเรื่องหมูหันอะไรที่มันไร้สาระ รอบที่แล้วนะครับผมชี้แจงไปแล้วรอบที่แล้วเรื่องการไลฟ์สดเรื่องการตอบชี้แจงเรื่องการที่ผมไปขอเงินเขาแล้วก็เรื่องน้ำค่าน้ำค่าไฟ เอฟ ซี ก็ดูเอาครับสรุปแล้วนะครับนะเรื่องค่าน้ำค่าไฟมันก็เป็นบิด เห็นหรือยังครับ เพราะฉะนั้นคุณพูดถึงเรื่องค่าน้ำค่าไฟว่าเป็นผมแต่ ผมบอกว่าไม่ใช่ผมบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่รู้ มันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าผู้หญิงคนไหนบิดผู้หญิงคนไหนที่พยายามที่จะสร้างประเด็น นะครับแล้วตอนนี้ก็ได้มีการไปจับมือกับอีลาเต้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เขาไปคอมเมนต์ช่องอีลาเต้นะครับ ไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ไปแล้วครับ ไปนะครับไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ นะครับไปสู่ประตูสวรรค์ก็ขอบคุณครับเพื่อนด้วยผมมานั่งคิดไตร่ตรองแล้วว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พวกเขาก็พยายามที่จะดึงให้กับช่างใหญ่ออกมาตอบ เรื่องราวต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอาเป็นว่าลุงป้าเข้าใจก็พอคนอื่นผมไม่ได้แคร์ นะครับคนอื่นผมไม่ได้แคร์แต่หลังจากนี้ สวัสดีครับพี่ยูโรสวัสดีที่โกหลังจากนี้ผมจะใช้กฎหมาย นะครับแล้วพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปดำเนินคดี ไปแจ้งความครับตอนนี้ทีมงานกำลังที่จะรวบรวมเอกสาร นะครับ ใช่ครับพี่หนุ่ยครับแต่ก็ต้องแจ้ง เอฟ ซี ว่าเดี๋ยวเงียบไปเดี๋ยวก็หาว่าผมฟ้องไม่จริง พรุ่งนี้ครับจะเดินทางไปที่โรงพักครับ จะเดินทางไปดำเนินคดี แล้วก็มีการฟ้องตรง ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน นะครับแล้วก็ให้ทีมงานทนายดูคลิปแกะคลิป ดูหลักฐานทุกอย่าง ฟ้องตรงครับ นะครับแต่พรุ่งนี้จะเดินทางไป ลงบันทึกประจำวัน แล้วก็เอาใบส่งให้กับทนายต่อไป ต่อไปนี้จะไม่มีการตอบโต้ใคร นะครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจ ใครจะตอบโต้ เรามีป่าช่างแม่งเรามีนางมารเรามีโรสเรามีนางฟ้า เรามีนิรนาม เรามีพิธนัน แล้วยังมีเพื่อนๆในหลายช่อง ที่เป็นเกาะกำบังและตอบโต้เรื่องนี้ให้กับผม และหลายๆคนรู้นิสัยผมดีเพื่อนๆยูทูบเบอร์หรือแม้ทั้งป่าช่างแม่งโรส แล้วก็ หลายๆช่อง พี่นิรนามท่านจะรู้นิสัยผมดีว่าผมคนยังไง นะครับแล้วก็จะมีทนายนงทนายอุทัย ที่จะช่วยวิเคราะห์เรื่องนี้ ผมเชื่อว่าวันนี้ทนายอุทัยก็คงจะพูด เรื่องหมูหันนะครับ คงจะพูดเรื่องหมูหัน นะครับประกาศไปไม่มีคอนเทนต์นะครับไม่มีนะครับใช่รถไม่มีนะครับชัดเจนนะครับ ไม่มีคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ประกาศจริงๆครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ผมก็จะเดินทางนะครับ ฟ้องจริงครับปันปันไม่ใช่เล่นครับ ใช้เงินในกระเป๋าเนี่ยฟ้องครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ด้วยครับคนดูสามร้อยฝากกดไลค์แค่ร้อยฝากนะครับกดไลค์ผมด้วยนะครับนะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ นะครับ <coughs> คือคนเหล่านี้เราไปตอบโต้มันไม่จบครับต้องใช้กฎหมายกำจัดอย่างเดียวครับ แล้วเมื่อกี้นี้ต้องขอบคุณนะครับท่านทนายนิทัศน์นะครับที่โทรมาให้คำปรึกษา และโทรมาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทนายนิทัศน์นะครับขอบคุณท่านไปติดตามช่องทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลด้วยนะครับหมูหันมีหลายขนาดหลายราคาสงสัยไม่เคยแดก เลยไม่รู้ว่าเกรดของหมูหันราคาเท่าไหร่ หมูหันนะผมผมตอบไปแล้วในคลิปสวัสดีครับคุณนินามือ <laughs> คุณนินาวีสอง นะครับแล้วก็ประกาศ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตรงนี้เลยนะครับรถนะครับผมไม่รับค่าทนายนะครับ แต่ท่านใดอยากช่วยให้ไปสนับสนุนสินค้า แล้วเอาค่าคอมมิชชั่นให้กับผมครับ ไม่นะครับ ไม่มีการไปขอหลังบ้านเหมือนที่ใครทำนะครับ เจ็ดพัน อะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีนะครับ ไม่เอา นะครับ ใครอยากช่วยผมมาไปอุดหนุนสินค้าครับ นะครับพรุ่งนี้นะครับพี่นินามนะครับเล่นได้เต็มที่ครับ เรื่องเดินทางไปแจ้งความนะครับพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปที่สถานีไปแจ้งความแต่ไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ ไม่บอกว่าที่ไหน แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความบันทึกประจำวันเพื่อที่จะส่ง ใบแจ้งความบันทึกประจำวันให้กับทีมงานทนายแล้วก็จะฟ้องตรงต่อไป นะครับฟ้องตรงต่อไป ไม่ใช่คอนเทนต์ครับถ้าคอนเทนต์หมาแน่นอน ประกาศทุกช่องเข้าใจด้วย นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่ง จัดแน่นอนครับใจเย็นครับ ได้ทุกคน คุณได้รับสิทธิ์นั้นทุกคน นะครับในเมื่อเราคุยกันไม่รู้เรื่อง นะครับ ก็ต้อง ใช้กฎหมายนะครับสวัสดีครับป่าช่างแม่งมาแล้วนะครับ อ่านี่ครับช่างมันลุงสามชาแนลนะครับฝ่ายตามด้วยนะครับช่องช่างมันลุงสามคือป่าช่างแม่งเอง สวัสดีครับลุงสงวนมานี่ครับลุงสงวนมาแล้วนะครับนะครับฝากติดตามช่องสกิดข่าวสิบเอ็ดด้วยฝากติดตามช่องป่าด้วยนะครับคุณยายสวัสดีครับ เรื่องนี้นะครับผมการการการตีได้นะครับนะ ว่าไม่มีคอนเทนต์นะครับแล้วก็คงจะไม่ไปตอบโต้เรื่องหมูหันเนี่ยนะครับมันมีหลายราคาแล้วพี่ธนันเนี่ยก็ได้โอนตังมาให้ผมจริงนะครับคุณจะไปบิดอะไรนั้นผมไม่ทราบแต่พี่ธนันโอนตังมาให้จริงนะครับ นะครับแล้วก็ได้มีการซื้อหมูหันนะครับ ไปให้ทนายโชคนะครับนั่งกินกันที่บ้านทนายอุทัย แล้วผมได้มีการใส่ซองไปให้ทนายโชคไม่รู้ว่า สามพัน หรือ ห้าพัน นะครับ ซึ่งเป็นเงินที่ เอฟ ซี ให้เข้ามาแล้วมันเหลือผมก็เลยว่าเอาไปให้ทนายซะ ผมไม่ได้คิดค่าน้ำมันนะครับค่าน้ำมันฟรีนะครับเดินทางไปหาทนายโชคนะที่ก่อนที่ฟ้องไอ้แป้งเนี่ยค่าน้ำมันฟรีนะครับ ประแจประแจ